สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สองทับหนึ่ง วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องการพัฒนาความรู้สึกเชิงจำนวนเกี่ยวกับการหารนะคะ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ การหารหมายถึง การลบออกจำนวนครั้งละเท่าเท่ากัน จะใช้เขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์ เช่น สี่สิบห้า หารด้วยห้า ผลลัพธ์เท่ากับ เก้า โดยสูตรคูณที่เราจะต้องดูก็คือแม่ห้า เราสามารถตรวจคำตอบได้โดยนำเอาผลหารที่ได้คูณกับตัวที่หาร ตัวอย่างเช่น เอา เก้า มาคูณกับ ห้า ผลลัพธ์ก็คือ สี่สิบห้า
สวัสดีครับนักเรียน เจอกับครูสมเกียรติอีกแล้วนะครับ เรายังอยู่ในเรื่องของการหารอยู่ครับนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของการเปรียบเทียบผลหารในกรณีที่ตัวตั้งเป็นจำนวนเดียวกันครับนักเรียนนะครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับนักเรียนนะครับ นักเรียนจะได้เรียนรู้ว่าเวลาเราจะเปรียบเทียบผลหารเมื่อตัวตั้งเป็นจำนวนเดียวกัน จะมีวิธีการอย่างไรนะครับ ไปดูครับว่าเป็นอย่างไร คุณครูมีสถานการณ์มาให้ครับนักเรียน ครูมีขนมเค้กสิบสองชิ้น ต้องการจัดใส่จานครับนักเรียน เอ๊ะมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งจัดใส่จานสองจาน จานละเท่าเท่ากัน แบบที่สองจัดใส่จานสามจาน จานละเท่าเท่ากันเหมือนกันครับนักเรียน เอ๊ะจัดแบบที่หนึ่งหรือจัดแบบที่สองครับ ที่จะได้ขนมเค้กในแต่ละจานมากกว่า นักเรียนคิดว่าแบบไหนครับ ที่เราจะได้ขนมเค้กในแต่ละจานมากกว่ากัน อ่า เราไปดูกันครับนักเรียน ขุนบอกว่าจัดแบบที่หนึ่ง ซึ่งมีจำนวนจานน้อยกว่า จะได้ขนมเค้กในแต่ละจานมากกว่า เป็นจริงอย่างที่ขุนพูดไหม เดี๋ยวเราไปช่วยลองจัดดูครับว่า ที่ขุนพูดว่าถ้าใช้จำนวนจานน้อยกว่า เราจะได้ขนมเค้กในแต่ละจานมากกว่า เป็นความจริงหรือเปล่าอ่ะไปดูครับ นักเรียนช่วยคุณครูจัดขนมเค้กใส่จานด้วยนะครับ เราลองจัดแบบที่หนึ่งก่อนนะครับ นักเรียน แบบที่หนึ่งบอกว่าจัดใส่จานสองจานครับ คุณครูก็เตรียมจานสองจานนะครับ ขนมเค้กมีอยู่ทั้งหมดสิบสองชิ้นครับนักเรียน สิบสองชิ้นจริงหรือเปล่าดูครับ มีขนมเค้กอยู่กี่แถวครับนักเรียนสามแถว หนึ่ง สอง สาม มีแถวละกี่ชิ้นครับมีแถวละสี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ดังนั้นเรามีขนมเค้กทั้งหมด สามคูณสี่ เท่ากับ สิบสอง นั่นเองครับ ใช้ความรู้ในเรื่องของการคูณ หาจำนวนขนมเค้กทั้งหมดได้ใช่ไหมครับเรียนเรื่องการคูณมาแล้วหรือจะนับก็ได้ครับนักเรียนบอกว่าจำนวนมันไม่เยอะใช้วิธีนับเอาก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆเราก็จะได้ขนมเค้กสิบสองชิ้นเช่นเดียวกัน เอาละเรามาจัดขนมเค้กใส่จานสองจานจานละเท่าๆกันดูสิครับว่าจะได้จานละกี่ชิ้นเริ่มเลยนะครับ ครูก็ หยิบชิ้นที่หนึ่งใส่จานที่หนึ่ง ชิ้นที่สองก็ใส่จานเรียบร้อยครับรอบแรก หยิบต่อครับหยิบอีกสองชิ้นใส่แต่ละจาน นะครับแบบนี้ครับ เราได้จานละสองชิ้นแล้วนะครับขนมเค้กเรายังไม่หมดก็หยิบต่อเลยครับนักเรียน แบบนี้ครับ อืม ขนมขนมเค้กในถาดเรายังมีเหลือนะครับก็หยิบต่อครับ หยิบมาใส่จานแต่ละจานเลย นะครับ แบบนี้ครับนักเรียน ในจานเรามีขนมเค้กจานละสี่ชิ้นแล้วนะครับในถาดเรายังมีขนมเค้กเหลืออยู่ก็หยิบต่อเลยครับ แบบนี้ครับ ยังมีอีกนะครับ หยิบใส่จานอีกเลยครับ นี่นะครับ แล้วก็ ชิ้นสุดท้ายก็ใส่จานที่สอง ได้แบบนี้ครับ เรียบร้อยครับนักเรียน ถ้านำขนมเค้กสิบสองชิ้นใส่จานสองจานจานละเท่ากันได้จานละกี่ชิ้นครับนักเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกได้จานละหกชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเท่ากันนะครับ ดังนั้นจัดแบบที่หนึ่ง จะได้หกชิ้นครับ นักเรียนจำไว้นะครับแบบที่หนึ่งเราใช้จานสองจาน เราได้จานละหกชิ้นไปดูแบบที่สองกันครับนักเรียน ครูเอานำกลับไป ขนมเค้กใส่กลับไปที่เดิมก่อนนะครับนักเรียน แล้วคุณครูจะเพิ่มจานมาอีกหนึ่งจาน ให้ได้สามจานนะครับและนักเรียนคิดว่าขนมเค้กแต่ละจาน จะมี มากกว่าหรือน้อยกว่าจัดใส่จานสองจานครับ นี่คุณครูขอวางซ้อนกันแบบนี้เลยนะครับ เรามาเริ่มจัดขนมเค้กสิบสองชิ้นใส่จานสามจานกันเลยนะครับ อ่าแบบนี้ครับหยิบทีละหนึ่งชิ้นใส่จานแต่ละจาน นะครับรอบที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับไปต่อเลยครับ หยิบทีละชิ้นนะครับใส่จานแต่ละจาน ก็จะได้แบบนี้ครับ ต่อนะครับ ตอนนี้แต่ละจานได้สามชิ้นแล้วครับยังมีขนมเค้กในถาดเหลืออยู่หยิบใส่ต่อเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราได้แล้ว จะเห็นว่า เค้กสิบสองชิ้นจัดใส่จานสามจานจานละเท่ากันได้จานละกี่ชิ้นครับนักเรียน ถูกต้องครับสี่ชิ้นนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่แต่ละจานก็มีสี่ชิ้นนะครับ ดังนั้น จัดแบบที่หนึ่งจัดใส่สองจาน ได้จานละหกชิ้นกับจัดแบบที่สองจัดใส่สามจาน จะได้จานละสี่ชิ้น ที่คุณพูดว่าถ้าใช้จำนวนจานน้อยจะได้ ขนมเค้กในแต่ละจานมากกว่าถูกต้องไหมครับ ถูกต้องแล้วครับนักเรียนนะครับจำนวนจานน้อยก็จะใส่ขนมได้มากนะครับ เราไปดูกันต่อครับนักเรียน นี่ครับขนมเค้กสิบสองชิ้นจัดใส่จานสองจานจานละเท่ากันได้จานละหกชิ้นหรือเขียนในรูปการหารได้เป็นสิบสองหารด้วยสองเท่ากับหกถูกไหมครับ สิบสองคือตัวตั้ง แทนจำนวนขนมเค้กทั้งสิบสองชิ้นหารด้วยสองก็คือ จัดใส่จานสองจานกำหนดจำนวนกลุ่มมาให้ให้หาจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มก็คือหาว่าแต่ละจานมีขนมเค้กกี่ชิ้นเราได้ว่าแต่ละจานมีขนมเค้กหกชิ้นก็จะได้เป็นผลหารคือหก สิบสองหารด้วยสองเท่ากับหกนั่นเองครับ ไปดูแบบต่อไปครับเพิ่มจานขึ้นมาเป็นสามจานขนมเค้กสิบสองชิ้นจัดใส่จานสามจาน จะได้จานละสี่ชิ้น สิบสองหารด้วยสามเท่ากับสี่ครับนักเรียนกำหนด จำนวน กลุ่มมาให้นะจัดใส่จานสามจานหาจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มนะครับได้กลุ่มละสี่นะครับก็คือได้ขนมเค้กจานละสี่ชิ้นสิบสองหารด้วยสามเท่ากับสี่ครับ มีข้อสังเกตครับนักเรียนแสดงว่าสิบสองหารด้วยสอง มากกว่าสิบสองหารด้วยสามถูกไหมครับเพราะสิบสองหารด้วยสอง ได้ผลหารเท่ากับหก สิบสองหารด้วยสามได้ผลหารเท่ากับสี่เราจึงได้ว่าสิบสองหารด้วยสอง มากกว่าสิบสองหารด้วยสาม สังเกตครับนักเรียนทั้งสิบสองหารด้วยสองและก็สิบสองหารด้วยสาม มีตัวตั้งเท่ากันนะครับคือสิบสองเห็นไหมครับ มีตัวตั้งเท่ากัน แต่สิบสองหารด้วยสอง มีตัวหารน้อยกว่าสิบสองหารด้วยสามตัวหารของสิบสองหารด้วยสองก็คือสองตัวหารของสิบสองหารด้วยสามก็คือสาม จะเห็นว่าสิบสองหารด้วยสองมีตัวหารน้อยกว่านั่นเอง นะครับเป็นแบบนี้นะครับนักเรียนอ่ะเราไปดูสถานการณ์ต่อไปครับ แบบที่สองขนมเค้กสิบสองชิ้นจะใส่จานสามจานจานละเท่ากันได้จานละสี่ชิ้นอันนี้เราทำกิจกรรมไปแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณครูเพิ่มแบบที่สามขึ้นมาล่ะนักเรียน ขนมเค้กสิบสองชิ้นจัดใส่จานสี่จาน มีจำนวนจานมากขึ้นแล้วนะครับจานละเท่าเท่ากันจัดขนมเค้กจัดใส่จานสี่จานจานละเท่ากัน จะได้จานละกี่ชิ้น นักเรียนลองทายสิครับ จำนวนขนมเค้กในแต่ละจานจะน้อยกว่าแบบที่สอง หรือจะมากกว่า แบบที่สองครับ ขุนบอกว่าจัดแบบที่สองจะได้ขนมเค้กแต่ละจานมากกว่าแน่นอน นะครับเพราะว่าขนมเค้กทั้งหมดสิบสองชิ้นแบ่งใส่จานจานละเท่ากันถ้าจำนวนจานน้อยกว่าจะได้ขนมเค้กแต่ละจานมากกว่า ลองไปพิสูจน์กันไหมครับอ่าลองไปพิสูจน์กันเลยครับเดี๋ยวคุณครูจะเพิ่มจานขึ้นมาเป็นสี่จานนะครับแล้วดูสิครับว่าจะได้จานละกี่ชิ้น นะครับแบบที่สองเมื่อกี้เราบอกว่าจัดใส่สามจานจะได้จานละสี่ชิ้นถ้าเพิ่มขึ้นมาอีกจานหนึ่งจะได้จานละกี่ชิ้น แต่คุณบอกว่า จะได้ขนมเค้กแต่ละจานน้อยกว่าสี่แน่นอนนะครับน้อยกว่าสี่ชิ้นแน่นอนเพราะจำนวนจานมันมากขึ้นน่ะถูกไหมครับนักเรียนคุณครูขอใส่กลับไปก่อนนะครับ อ่ะแล้วเรา เพิ่ม จำนวนจานนะครับครูขอเพิ่มจำนวนจานขึ้นมาเป็นสี่จานแบบนี้ครับนักเรียนเห็นไหมครับ อ่าครูมีสี่จานแล้วนะครับครูเริ่มแบ่งเลยนะครับ นี่แบ่งขนมเค้กสิบสองชิ้นใส่จาน ทั้งสี่จานนะครับจานละเท่าๆกันรอบที่หนึ่งเสร็จนะครับครูก็หยิบต่อ ยังมีขนมเค้กเหลืออยู่ในถาดนะครับ รอบที่สองเสร็จแล้วครับยังมีขนมเค้กในถาดอีกก็จัดใส่จานแต่ละจานอีกครับจานละหนึ่งชิ้น หมดพอดีเลยครับ จะได้ขนมเค้กจานละกี่ชิ้นครับนักเรียน สามชิ้น เห็นไหมครับจำนวนขนมเค้กในแต่ละจานน้อยลงใช่ไหมครับ เพิ่มจำนวนจานมากขึ้นขนมเค้กแต่ละจานก็จะน้อยลงสิ่งที่คุณพูดถูกต้องไหมครับถูกต้องแล้วนะครับอ่าเราไปดูครับนักเรียน นี่คุณครูบอกว่าเมื่อกี้คุณครูแสดงให้ดูแล้วเนาะขนมเค้กสิบสองชิ้นจัดใส่จานสี่จานจานละเท่ากันได้จานละสามชิ้นดังนั้นสิบสองหารด้วยสี่เท่ากับสามครับนักเรียน ถ้าเป็นแบบนี้ นักเรียนสังเกตครับ สิบสองหารด้วยสามเท่ากับสี่กับสิบสองหารด้วยสี่เท่ากับสาม จะเห็นว่าสิบสองหารด้วยสาม มากกว่าสิบสองหารด้วยสี่ เพราะว่าสิบสองหารด้วยสาม สามในที่นี้ก็คือจำนวนกลุ่มหรือจำนวนจานใช่ไหมมีอยู่สามจานสิบสองหารด้วยสี่ สี่ในที่นี้คือจำนวนจานหรือจำนวนกลุ่มมีอยู่สี่กลุ่มใช่ไหมครับ เราจึงได้ว่า สิบสอง หารด้วย สาม มากกว่า สิบสอง หารด้วย สี่ เพราะ สิบสอง หารด้วย สาม มีผลหารเท่ากับ สี่ สิบสอง หารด้วย สี่ มีผลหารเท่ากับ สาม แบบนี้เองนี่เองนะครับ นักเรียนสังเกตครับ สิบสอง หารด้วย สาม กับ สิบสอง หารด้วย สี่ มีตัวตั้งเท่ากันคือ สิบสอง เหมือนกันครับ แต่ สิบสอง หารด้วย สาม มีตัวหารน้อยกว่า สิบสอง หารด้วย สี่ สิบสอง หารด้วย สาม มีตัวหารเป็น สาม สิบสอง หารด้วย สี่ มีตัวหารเป็น สี่ สิบสอง หารด้วย สาม จึงมีตัวหารน้อยกว่า สิบสอง หารด้วย สี่ นั่นเอง เอ๊ะ นักเรียนสังเกตพบอะไรไหมครับ สิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือว่านักเรียนสังเกตครับ การหารจำนวนสองจำนวนที่ตัวตั้งเป็นจำนวนเดียวกัน ถ้าตัวหารน้อยกว่า ผลหารจะมากกว่า ถ้าตัวหารมากกว่า ผลหารจะน้อยกว่า ยกตัวอย่างเช่น สิบสอง หารด้วย สาม กับ สิบสอง หารด้วย สี่ สังเกตว่ามีตัวตั้งเท่ากันคือ สิบสอง แต่ตัวหารของ สิบสอง หารด้วย สาม น้อยกว่าตัวหารของ สิบสอง หารด้วย สี่ ตัวหารน้อยกว่าผลหารมากกว่า เห็นไหมครับ ตัวหารมากกว่าผลหารตรงนี้ก็จะน้อยกว่า เห็นไหมครับ นี่คือข้อสรุปที่เราสังเกตได้จากการทำกิจกรรม เดี๋ยวเราจะลองไปนำนำความรู้นี้ไปใช้ในการแก้ปัญหากันครับนักเรียน อ่ะ ลองไปดูครับ
ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ สิบเก้า การพัฒนาความรู้สึกเชิงจำนวนเกี่ยวกับการหาร เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ ลงในช่องว่างเขาบอกว่าหาคำตอบโดยไม่ต้องคิดคำนวณ อ่า เรามาดูซินะคะว่าไม่ต้องคิดคำนวณแบบไหน มาดูข้อที่หนึ่ง สิบสี่ หารสอง กับ สิบ หารสอง ใช่ไหมคะ สิบสี่ กับ สิบ สิบสี่ มากกว่าใช่ไหมคะ แสดงว่าผลหารจะต้องมากกว่า หรืออาจจะดูแม่สูตรคูณแม่สองเพื่อตรวจคำตอบก่อนนะคะ สองอะไรจะได้ สิบสี่ ก็คือ สอง เจ็ด ใช่ไหมคะ กับ สอง อะไรจะได้ สิบ ก็คือ สอง ห้า แสดงว่า เจ็ด มากกว่า ห้า ใช่ไหมคะ เราก็เติมเครื่องหมายมากกว่าลงไป ข้อสอง ยี่สิบเอ็ด หารสาม กับ ยี่สิบสาม หารสาม ตัวหารเหมือนกันนะคะ มาดู ยี่สิบเอ็ด หารสาม ยี่สิบเอ็ด น้อยกว่า ยี่สิบสาม ใช่ไหมคะ แสดงว่าผลลัพธ์ออกมาก็จะต้องน้อยกว่า ยี่สิบสาม ข้อที่สาม สามสิบเจ็ด หารหก ตัวหารเหมือนกันคือ หก นะคะ สามสิบเจ็ด มากกว่า ยี่สิบเก้า ใช่ไหมคะ แสดงว่าผลหารออกมาก็จะต้องมากกว่า แสดงว่า สามสิบเจ็ด มากกว่า ยี่สิบเก้า ห้าสิบแปด หารแปด กับ หกสิบเอ็ด หารแปด หารแปด เหมือนกัน ห้าสิบแปด น้อยกว่า หกสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ แสดงว่าผลลัพธ์ออกมา ห้าสิบแปด ต้องน้อยกว่า หกสิบ เอ็ด ข้อที่ห้า ยี่สิบหารสี่กับยี่สิบห้าหารสี่นะคะ หารสี่เหมือนกันเลย ยี่สิบน้อยกว่ายี่สิบห้าแสดงว่ายี่สิบผลหารออกมาจะต้องน้อยกว่ายี่สิบห้า สามสิบหกหารเก้ากับสิบเก้าหารเก้า สามสิบหกมากกว่าสิบเก้าใช่ไหมคะ แสดงว่าสามสิบหกมากกว่าสิบเก้า นะคะสัง สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สิบเก้า กับ ยี่สิบ นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ